รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนในวันและเวลาดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะทางทีมข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ติดตามไปกับหน่วยงานภาครัฐนะคะเพื่อที่จะนำโครงการดีๆกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ชมกันค่ะโดยเริ่มที่กิจกรรมแรกนะคะกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.นะคะได้ลงพื้นที่ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่พร้อมเตรียมจัดตั้งศูนย์ส่วนหน้าก่อนเกิดภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกรับมือฤดูฝนในพื้นที่ภาคเหนือปี 65 โดยในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติท่านชยันเมืองสงนะคะในฐานะเลขานุการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุรับมือสถานการณ์อุทกภัยมาตรการที่ 10 และมาตรการที่ 11 ตามมาตรการรับมือฤดูฝนในปี 2565 ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 9 จังหวัดพิษณุโลกค่ะโดยในวันนี้มีผู้แทนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายบุญสมชนพิทักษ์วงศ์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติสทนช.พร้อมด้วยผู้แทนกรมอุตุนิยมวิทยาสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.กรมประชาสัมพันธ์และหน่วยทหารเข้าร่วมในครั้งนี้กอนช.ยังได้กำหนดให้มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการบริหารจัดการน้ำและเผชิญเหตุทั้งในส่วนกลางและหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ได้ร่วมกันซักซ้อมปฏิบัติตามมาตรการให้สามารถติดตามการประเมินและคาดการณ์สถานการณ์น้ำพร้อมแจ้งเตือนรวมถึงการบริหารจัดการน้ำการให้ความช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบให้มีความเป็นเอกภาพทันต่อสถานการณ์รวมทั้งจะเกิดประโยชน์ร่วมกันในการปฏิบัติงานโดยในวันนี้มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทักษะและประสบการณ์การปฏิบัติงานของหน่วยงานเครือข่ายด้วยผ่านรูปแบบการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุรับมือสถานการณ์อุทกภัยเป็นการฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะและจำลองสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยมีขั้นตอนในการจำลองการจัดตั้งศูนย์ส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยและการใช้กลไกการปฏิบัติตามโครงสร้างของศูนย์ส่วนหน้ารวมทั้งการเตรียมความพร้อมทั้งเครื่องจักรเครื่องมือแผนเผชิญเหตุซึ่งได้มีการลงพื้นที่ฝึกซ้อมไปแล้ว2แห่งนะคะได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดอุบลราชธานีโดยจะแบ่งการทำงานออกเป็น4กลุ่มได้แก่ส่วนอำนวยการส่วนปฏิบัติการส่วนสนับสนุนและศูนย์ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ค่ะ
ทางสทนช.ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการ โดยผพ.นะครับ มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุแล้วก็เตรียมการตั้งศูนย์ส่วนหน้านะครับร่วมกับหน่วยงานไม่ว่ากรมชลประทานหน่วยงานกรมทรัพยากรน้ำนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการมาแล้ว2พื้นที่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่3นะครับ จากการที่ ฤดูฝนปีที่ผ่านมามีการตั้งศูนย์ส่วนหน้าที่สุราษฎร์ทำให้พบว่าการดำเนินการเตรียมการอย่างนี้เกิดผลดีในการประมวลข้อมูลทางผพ.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สามารถจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีเห็นว่ามาตรการดังกล่าวมีความสำคัญ จึงได้เห็นชอบในมติครม.และให้ทางสทนช.ขับเคลื่อนนะครับก็ตอนนี้เราเองก็ มีแผนจะเดินดำเนินการทั้งหมด4ภูมิภาคนะครับเหลืออีกครั้งที่ชัยนาทนะครับเพื่อเป็นการซักซ้อมให้หน่วยงานเข้าใจถึงว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วเราจะดำเนินการอย่างไรเพื่อ บรรลุวัตถุประสงค์คือพี่น้องประชาชนต้องไม่เกิดความเดือดร้อนนะครับก็เป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งท่านเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในเรื่องการแก้ปัญหาทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ วันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีทั้งของผพ.คราวที่ผ่านมา ก็ไปใช้พื้นที่ของกรมชลประทาน ที่ชัยนาทก็น่าจะของกรมชลประทานอีกนะครับก็เป็นจุดที่สำคัญก็คือที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับในการบริหารจัดการ นะครับตรงนี้เองก็เป็นพื้นที่สำคัญที่ แม่น้ำยมเองยังไม่มีเขื่อนนะครับยังไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำเพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการน้ำตรงนี้ก็ต้องมาเฝ้าระวังเขาคาดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ก็น่าจะตั้งศูนย์ส่วนนี้เป็นศูนย์ส่วนหน้าในการเตรียมการนะครับ
ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ของทีมข่าวเรานะคะ ยังได้ติดตามสทนช.นะคะ ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ตาม 13 มาตรการรับมือฤดูฝนในปี 2565 ด้วย โดยท่านรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช.ท่านชยันเมืองสงนะคะ ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำปิงวังยมน่าน ในพื้นที่ลุ่มน้ำยมและการบริหารจัดการน้ำตามมาตรการรับมือฤดูฝนในปี 2565 ในพื้นที่ลุ่มน้ำยม จังหวัดสุโขทัย โดยท่านได้เผยว่าพื้นที่ลุ่มน้ำยมประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศตอนบนบริเวณจังหวัดพะเยาและจังหวัดแพร่ได้มีความสูงชันมาก และค่อยๆลดลงเป็นพื้นที่ราบในลุ่มน้ำยมตอนล่างบริเวณจังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดพิจิตร โดยเฉพาะบริเวณตัวเมืองจังหวัดสุโขทัย ความกว้างของแม่น้ำยมค่อนข้างแคบ ทำให้รองรับปริมาณน้ำได้น้อย เป็นสาเหตุทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งและเอ่อท่วมพื้นที่สองข้างลำน้ำเป็นประจำ สำหรับการจัดทำผังน้ำนั้นถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสนับสนุนแผนป้องกันแก้ไขสภาวะภัยแล้งและอุทกภัย ดังนั้นสทนช.จึงต้องเร่งดำเนินโครงการศึกษาจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำยม ซึ่งปัจจุบันได้วิเคราะห์สภาพน้ำท่วมในเงื่อนไขต่างๆแล้วเสร็จและจัดทำร่างผังน้ำครั้งที่ 1 เพื่อนำไปรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในพื้นที่ประมาณเดือนกรกฎาคม เพื่อนำไปรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ นอกจากในวันนี้จะได้ติดตามความก้าวหน้าการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำยมแล้ว ยังได้ติดตามการบริหารจัดการน้ำประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์และประตูระบายน้ำบางแก้ว ตามมาตรการรับมือฤดูฝนในปีนี้ด้วยนะคะ
ครับก็ พูดถึงบารกรรมโมเดลแล้วในพื้นที่เองสำหรับเกษตรกรนั้นผมก็เป็นตัวแทน เพื่อที่จะเข้ามาบริหาร ให้ในพื้นที่นั้นได้เกิดประสิทธิภาพ กับการบริหารจัดการน้ำณตอนนี้ตั้งแต่ทำบารกรรมโมเดลนั้นทางเกษตรกรได้รับความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งในการบริหารน้ำ เพราะว่าเราได้น้ำมาทำการเกษตร ก่อนพื้นที่ที่จะน้ำท่วมหลากเราได้เก็บเกี่ยวแล้วเสร็จเราก็ได้มอบทุ่งให้กับทางกรมนั้นได้บริหารจัดการน้ำเพื่อจะเป็นที่หน่วงน้ำไว้ไม่ให้พื้นที่เกษตรเศรษฐกิจต่างๆนั้นได้รับความเสียหาย อย่างที่ทำกันมาก็เข้าปีที่6ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเมื่อก่อนก็ลำบากว่าไม่มีนี่ก็ เกษตรกรก็จะทำนาไปตาม ที่จะได้น้ำมาก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือโน่นพฤษภาแล้วกว่าฝนจะมามิถุนา พอมิถุนามาก็เสี่ยงน้ำท่วมแล้วแต่เกษตรกร หนีไม่รอดครับมาเวลาไหนเขาก็ทำเราไปวัดดวงกันว่าท่วมไม่ท่วม มาสมัยก่อนแล้วรัฐต้องมาชดเชยในการจ่าย ค่าเสียหายจากพืชผลเนี่ยปีนึงในพื้นที่เองเนี่ยเป็นร้อยกว่าล้าน แต่ตั้งแต่ทำมาเนี่ย ตามที่มีข้อมูลไว้แล้วเก็บไว้แล้วก็ศึกษากันเนี่ยไม่มีการชดเชยเลยครับเพราะว่าเราเก็บเกี่ยวได้ 100% ก็เป็นเรื่องที่ดีและอีกอย่างหนึ่งเวลาหน่วงน้ำมาเนี่ยเกษตรกรเองก็ได้ประโยชน์ในการได้วิถีชีวิตคืน โดยทำการประมงชั่วคราวในการจับปลายังชีพ ก็มีรายได้อย่างน้อยๆต่ำๆก็ วันนึง 400-500 บาทขึ้นไปก็ถือว่าอยู่กันได้ในช่วงที่น้ำหลากนะครับก็เป็น เรื่องที่พึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ส่วนด้านพัฒนาต่อไปก็อย่างที่ได้กล่าวไว้ทุกเวทีผมก็บอกว่าในพื้นที่นี้ประสบความสำเร็จในการบริหารจริงแต่ยังมีชุมชนที่อยู่ในไข่แดงของพื้นที่บารกรรมเดียวเนี่ย4ชุมชนถึงเวลาเราน้ำเขาถุงปั๊บเขาจะถูกตัดขาดเลยต้องใช้เรือเป็นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นต้องการอย่างคือยกถนนนะ ยกระดับขึ้นมา ซึ่งมันมีถนนเดิมอยู่แล้วก็ยกไม่มากเท่าไหร่ครับยกไม่มากเท่าไหร่ แต่คราวนี้มันติดขัดตรงว่าหน่วยงานหลักๆอย่างทางหลวงชนบทเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าภาพเพราะพื้นที่นั้นอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็เป็นท้องถิ่นเล็กๆงบประมาณไม่มีก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ตลอดว่า ใครที่จะเข้ามาดูแลตรงนั้นได้ก็ถือว่าจะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนี่ก็ฝากไว้ด้วยครับ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ได้ออกมาดูในเรื่องการดำเนินงานจัดทำผังน้ำนะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำปี 2561 แล้วก็ได้ออกมาติดตาม มาตรการรองรับฤดูฝน 13 มาตรการนะครับ ก็ก่อนอื่นในเรื่องของผังน้ำ ในวันนี้ก็ได้มีการประชุมหารือกับทางกรมชลประทานแล้วก็ได้มอบหมายที่ปรึกษาประสานกับกรมชลประทานเพื่อ หาข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่ว่าในเรื่องของสิ่งกีดขวางทางน้ำประสิทธิภาพในการระบายน้ำต่างๆเพื่อให้เกิดการทำผังน้ำให้เกิดความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ผังน้ำมีประโยชน์ที่จะเอาไปใช้ในอนาคตเพื่อ ทั้งการพัฒนาและการระบายน้ำนะครับหน่วยงานสามารถเอาผังน้ำไปกำหนดในการพัฒนาต่างๆได้จะทำให้การระบายน้ำในอนาคตไม่เกิดประเด็นเป็นปัญหา นะครับในส่วนในเรื่องมาตรการ 13 มาตรการ ก็ได้รับทราบข้อมูลจากกรมชลประทานมันยังมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของสิ่งกีดขวางทางน้ำซึ่งจะต้องนำข้อมูลดังกล่าวไป ดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปในอนาคต นะครับสำหรับจุดนี้เอง บริเวณประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์นะครับ ซึ่งในแผนในอนาคตกรมชลประทานก็มีการ ดำเนินการก่อสร้างที่จะปรับปรุงในด้านฝั่งซ้ายจาก 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งในปี 67 ถ้าตามแผนงานจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับจะทำให้การระบายน้ำดีขึ้นขอเรียนว่าใน แม่น้ำยมเอง ซึ่งในพื้นที่ตอนบนจะค่อนข้างชันเพราะฉะนั้นน้ำจะไหลมาเร็วนะครับกรมชลประทานก็กำลังพิจารณาทั้งซ้ายทั้งขวาที่จะเอาน้ำออกจากแม่น้ำยมเพื่อให้ผ่านตัวเมืองสุโขทัย ในปัจจุบันนี้ประมาณ 510 และกรมชลประทานอาจจะพิจารณาในเรื่องข้อจำกัดบางอย่างอยู่ระหว่างพิจารณาอยู่นะครับแต่ตามที่ผมได้กราบเรียนนะครับว่า ถ้าเกิดทุกอย่างเราสามารถดำเนินการได้ตามแผน ตรงนี้การระบายน้ำก็จะเพิ่มขึ้นจาก 960 เหนือ ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์เป็นประมาณ 1,200 1,300 นะครับตรงนี้ก็ ถ้าเกิดกรมชลประทานดำเนินการได้แล้วเสร็จคิดว่าในการที่จะบริหารน้ำจัดการตรงนี้ก็น่าจะได้ดียิ่งขึ้น อีกมาตรการหนึ่งในส่วนของฝั่งขวาถ้าเกิดผังน้ำเสร็จแล้วเกิดกรมชลประทานสามารถไปขับเคลื่อนได้ประสิทธิภาพที่จะน้ำโจรจาก 30 อาจจะเป็น100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตรงนี้ก็จะทำให้ ในการบริหารจัดการน้ำตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับสถานการณ์น้ำในวันนี้ปริมาณฝนณวันนี้เองก็มากกว่าค่าปกติอยู่แต่จากข้อมูลฝนนะครับก็คิดว่าปริมาณน้ำก็มากกว่าค่าปกติแค่ประมาณสัก 3% นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเฝ้าระวังในจุดนี้เหมือนปีที่ผ่านมานะครับน้ำทางแม่น้ำยมเองไม่ได้มามากแต่น้ำฝนตกทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำนะครับทำให้เกิดผลกระทบกับจังหวัดสุโขทัยสำหรับในพื้นที่กรุงเทพเองถ้าเกิดดูข้อมูลฝนก็น่าจะไม่น่าเป็นห่วงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูพายุด้วยครับที่ได้เรียนไปว่า กรมอุตุได้แจ้งว่าอาจจะมีพายุเข้า2ลูกนะครับก็ต้องดูว่าห่วงเวลาที่พายุเข้าจะแช่อยู่นานแค่ไหนหรือจะเข้าพื้นที่จุดไหนก็ต้องมาวิเคราะห์สถานการณ์ณจุดนั้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ในเขตพื้นที่สุโขทัยและพิษณุโลกครับว่าการจัดการทำผังน้ำครั้งนี้จะทำให้ในพื้นที่เนี่ยได้รับประโยชน์อย่างไร
ครับคือ พี่น้องประชาชนคือผมตอนนี้เรามีกฎหมายน้ำนะครับเรามีคณะกรรมการลุ่มน้ำเพราะฉะนั้นในการดำเนินงานทุกอย่างผมอยากให้พี่น้องประชาชนฝากเรื่องให้ความเห็นมาผ่านคณะกรรมการลุ่มน้ำซึ่งเรามีผู้ทรงคุณวุฒิประจำคณะกรรมการลุ่มน้ำจะมี คณะกรรมการภาคเกษตรนะครับภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมภาคพาณิชยกรรมอยู่ในคณะกรรมการลุ่มน้ำเพราะฉะนั้นการทำงานไม่ใช่เป็นจากนโยบายไปอย่างเดียวเป็นการเสนองานจากพื้นที่ไปด้วยนะครับตรงนี้เอง อยากให้มีการขับเคลื่อนตรงนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมเพราะจะช่วยเหลือพื้นที่ได้ตรงเป้าตรงประเด็นนะครับ
และที่ได้ชมไปทั้งสองข่าวนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ จากหน่วยงานภาครัฐ ที่เราได้นำมาเสนอให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกันต่อในช่วงของข่าว Voice News กันค่ะ ในช่วง Voice News นะคะ เรามีข่าวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ มหาวิทยาลัยเกริกได้จัดงานวันรำลึก 44 ปี ดร.เกริก ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกริก เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ลานอนุสาวรีย์ ดร.เกริก โดยศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก ได้เป็นประธานในพิธีวันนี้ และได้กล่าวสดุดีท่านอาจารย์ ดร.เกริกมังคลาพฤกษ์ พร้อมด้วยตัวแทนนักศึกษากล่าวสดุดีด้วยภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาอาหรับ และภาษาไทยค่ะ และในวันนี้มีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวจำนวนมากเลยค่ะ จากนั้นท่านอธิการบดีได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น และพิธีมอบทุนการศึกษาโดยนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกริก และมีการแสดงชุดพิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปี การรำบวงสรวงบูชา จากนั้นในช่วงสุดท้ายเป็นพิธีการวางพวงมาลา และการแสดงรำกลองยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปฟังเสียงจากศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยเกริกทั้ง 3 ท่านกันนะคะ ที่จะมากล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อทางมหาวิทยาลัยในวันนี้ค่ะ
ศิษย์เก่าที่มหาวิทยาลัยเกิกนะครับ ก็ ศึกษาอยู่ที่นี่นะครับ คณะรัฐศาสตร์สื่อสารการเมืองครับ การเรียนการสอนที่ม.เกิกนะครับ ก็ ผมเองก็มาเรียนที่นี่กับคุณแม่ด้วยนะครับก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยครับแล้วก็มีโอกาสได้มาลองแบบมีการแบบศึกษาจริงด้วยแล้วก็การแบบ เหมือน present ในรูปแบบที่แบบเหมือนของจริงเลยอะไรเงี้ยครับทำให้โอมีประสบการณ์ด้วยแล้วก็เวลาโอไปทำงานในวงการครับก็มีประสบการณ์มีความมั่นใจมากขึ้นครับแล้วก็มีความรู้ที่มากขึ้นด้วยครับครับก็ครบรอบ70ปีม.เกิกนะครับโอก็ขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยเกิกด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคณะอาจารย์และคณะนักศึกษาด้วยนะครับก็ฝากแนะนำใครที่อยากที่จะมาเรียนม.เกิกนะครับโอก็แนะนำมาเรียนที่นี่ได้เลยครับก็โอเองก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่เหมือนกันครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาสครบรอบ 70 ปีของมหาลัยนะครับ ผมก็ขอให้ มหาลัยเกริกนะครับ เป็นมหาลัยชั้นนำของประเทศนะครับ และก็ดีใจนะครับที่วันนี้ทราบข่าวว่ามีนักศึกษาจาก ประเทศจีนนะครับ และก็นักศึกษาจากหลายประเทศในภูมิภาคของอาเซียนได้เข้ามาเรียนที่เกริกเป็นจำนวนมากนะครับ สิ่งแรกที่เข้ามาเรียนเนี่ยผมเป็นรุ่นแรกของคณะนิเทศศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็น รุ่นแรกนะครับ แล้วก็ ในช่วงนั้นก็มหาลัยก็เป็นลักษณะแบบก็ยังไม่ได้มีความทันสมัยแบบนี้นะฮะ เราก็มีความผูกพันกับอาจารย์จำนวนมากนะครับ แล้วก็การที่เราได้เรียนที่มหาลัยเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ก็คือว่าเราติดตัวเราตลอดในการดำเนินชีวิตก็คือ ความรู้ทำให้องอาจนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมได้เรียนรู้และก็ เติบโตในเส้นทางทางการเมืองจนถึงทุกวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ ก็ได้จากการ เรียนการสอนนะครับ และก็การศึกษาที่ ครูบาอาจารย์ได้มอบให้กับผมในวันนี้นะครับ และก็ สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับคณาจารย์และก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับ ที่ได้มอบ รางวัลที่สำคัญและก็มีค่าให้กับผมในวันนี้ขอบคุณครับ
วันนี้ผมก็มาแสดงความยินดีกับทางมหาวิทยาลัยเกิกนะครับที่ครบรอบ 70 ปี ซึ่งผมเองก็เป็นศิษย์ของที่นี่ในครอบครัวของสื่อสารการเมืองปริญญาเอกนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้พบกับครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอาจารย์นันทนานันทวโรภาสนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับทางสื่อสารการเมือง โดยเฉพาะผมเองในฐานะที่เอาวิชาความรู้ของสื่อสารการเมืองเนี่ยไปใช้กับวิชาชีพตัวเองนะครับ ก็เป็นการสื่อสารทางการเมืองโดยตรง แล้วก็ต้อง บอกเลยว่านักศึกษาที่จบจากที่นี่ไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเป็นนักการเมืองกันตั้งแต่ระดับชาติ สวก็มีสสก็มีสกในระดับท้องถิ่นก็มีเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็นำองค์ความรู้เนี่ยไปใช้ในวิชาชีพ แล้วก็ที่สำคัญครับ เราจบการสื่อสารทางการเมืองของมหาลัยเกิด การสื่อสารใน วิชาต่างๆ หรือว่า ใน <coughs> สภาต่างๆเนี่ยเราเป็นการสื่อสารแบบในเชิงสร้างสรรค์แบบมีคุณภาพนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์นันทนาด้วยที่ให้ความรู้ของพวกเรานะครับ แล้ววันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทางคณะผู้บริหารด้วยที่ให้โอกาสผมได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นในปีนี้ต้องขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ได้ฟังเสียงจากศิษย์เก่าทั้ง 3 ท่านไปแล้วนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญของประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็ต่างขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่ได้มอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นให้ ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่สำคัญและมีคุณค่ามากค่ะ และยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นบุคคลสำคัญนั่นคือท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกที่วันนี้ได้ให้เกียรติสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของท่านอธิการบดีกันเลยค่ะ
70 ปีที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยพวกเราคงทราบดีว่า ท่านอาจารย์ดร.เกริกก็พยายามที่จะทำให้การศึกษา ได้เน้นเรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็ทำให้มีชื่อเสียงเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมาโดยตลอด ตั้งแต่เป็นโรงเรียนเป็นวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัย แต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยนะพวกเราก็รู้ว่า สังคมก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่ง ความหมายของคำว่า วิทยาลัยนานาชาติหรือหลักสูตรนานาชาติเนี่ยแต่ก่อนนี้เราจะเน้นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษา เยอรมันอะไรก็แล้วแต่ทั้งยุโรป แต่ตอนหลังมานี่ความหมายของคำว่า วิทยาลัยนานาชาติหรือหลักสูตรนานาชาติเนี่ย เราก็เห็นว่าภาษาจีนสำคัญมาก 4-5 ปีที่ผ่านไปเราก็เปิดหลักสูตรภาษาจีน เพิ่มขึ้นจากนานาชาติที่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นภาษาจีนก็โดดเด่นขึ้นมา นักศึกษาไทยที่อยากเรียนหลักสูตรภาษาจีนก็มีมากขึ้น นักศึกษาจีนที่มาเรียนก็มีมาก 70 ปี ก็ได้เปลี่ยนแปลงมาจนกระทั่งวันนี้เป็น มหาวิทยาลัยไทย แต่มีหลักสูตรทางภาษาจีนอีกเข้มข้นแต่เราต้องเตรียมความพร้อมให้คนไทยเราเข้าใจว่าอันนี้คืออะไร เพราะฉะนั้นแทนที่จะให้เป็นสถาบันไชน่าอาเซียน อย่างนี้เป็นเรื่องที่ผม มั่นใจว่าจะมีประโยชน์สถาบันที่สองที่ตั้งขึ้นแล้ว เรียกว่าสถาบันการจัดการความปลอดภัย อันสุดท้ายที่ผมคิดว่าต้องเสนอให้พวกเราได้รับรู้ เรียกว่าสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำพวกเราทุกคนก็มีภาวะผู้นำของตัวเองแต่ภาวะผู้นำเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาอยู่เรื่อย คนที่ชนะ คนที่สำเร็จ คนที่เจริญเติบโตมากกว่าคนอื่น ในรุ่นเดียวกัน ก็คือคนที่มีภาวะผู้นำเหนือกว่าและภาวะผู้นำก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับคำว่าปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแต่เกี่ยวข้องกับ การสะสม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับคนคณะต่างๆอาจจะสอนบ้างนิดๆหน่อยๆในคณะแต่ผมอยากจะเห็น เป็นครั้งคราวที่จะต้องมาอบรมในสถาบันนี้ถ้าเพียงแต่ให้นักศึกษามาเรียนไปจบไป จำนวนมากขึ้นมากขึ้นแล้วภูมิใจก็คงไม่พอ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านอกจากจะมีหลักสูตรต่างๆตามที่ต้องการผมยังคิดว่าของเสริม3สถาบันที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็คือเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่จะให้ลูกศิษย์ของเรา รู้จักมองสังคม ในแง่ สร้างสรรค์ ว่าส่วนหนึ่งของเราต้องไปเกี่ยวข้องการที่จะช่วยให้เขาออกไปอย่างสง่างามอย่างที่อาจารย์ดร.เกริกบอกว่าการศึกษาทำให้องอาจสง่างามเนี่ย ผมว่านั่นคือต้องพัฒนาภาวะผู้นำ ไม่ใช่เรียนแล้วได้ปริญญาบัตรนิติศาสตร์ปริญญาบัตรบริหารธุรกิจออกไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พอออกไปแล้วเนี่ยหมดแล้วพูดอะไรไม่ถูกแล้วเพราะไอ้ที่เรียนมันก็ลืมแต่ถ้าได้พัฒนาภาวะผู้นำเข้าไปอีก จะทำให้เกิดมีความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความสง่างาม แล้วก็พร้อมจะไปรับใช้ประเทศชาติได้ ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นแล้วเพราะว่าผมเองผ่านชีวิตการเรียนการศึกษามาก็ได้มีกิจกรรมต่างๆมันก็มีโอกาสได้พัฒนาภาวะผู้นำมาในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยมาก็อยากให้คนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสอย่างนั้นบ้าง นะครับ
ได้ฟังสัมภาษณ์ของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกกันไปแล้วนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามหาวิทยาลัยเกริกนั้นได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคมจำนวนมาก และเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง อาจารย์ทหารนักธุรกิจ หรือแม้กระทั่งศิลปินนักแสดงนะคะ ทางมหาวิทยาลัยเกริกก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาสถาบันและบุคลากร มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ให้เป็นคนเก่งมีความรู้รอบด้าน เป็นคนดีมีคุณธรรม และมีภาวะผู้นำออกสู่สังคมต่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารดีๆจากทางมหาวิทยาลัยเกริกนะคะ ที่เราได้นำมาเสนอให้ชมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน และจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ